ยวอะ
นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ก็ ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้อง I love you นะครับ ต้องอยู่ในห้องนี้กี่วันครับหมอ
3 วันค่ะ
3 วัน 3 วัน ต้องอยู่ในห้อง I love you 3 วันนะครับ อย่าบอกว่า ICU นะ อันตรายเสียวแวบเลย บอกว่าเปลี่ยนชื่อได้แล้ว บอกว่าผมเปลี่ยนให้บอกว่าเป็นห้อง I love you เด้อ
I love you เด้อ
เออ
เออ
นะผมอยู่ในห้อง I love you มา3 วันแล้วเนาะ
ยังไม่ถึง3 วัน
ต้องอยู่3 วัน
ตอนนี้อยู่มาแล้ว1 วัน
ต อนนี้อยู่มาแล้ว3 วัน
1 วัน
1 วันแล้ว เอาทำไม1 วันอ่ะ
ก็1 คืน 2 วันและ
1 คืน 2 วัน ต้องอยู่ให้ครบกี่วันครับ
3ค่ะ
ต้องอยู่ให้ครบ3 วัน
อ่า
อ๋อ แล้วก็ย้ายห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ประมาณวันที่28ใช่ไหมครับ ประมาณวันที่28นะครับ ก็จะย้ายห้อง
ห้องพิเศษ
แล้วค่อยมาเยี่ยมได้ใช่ไหม แล้วก็กลับบ้านได้ กลับบ้านได้ไหม
ยังค่ะ ยังกลับบ้านไม่ได้ค่ะ
ดูอาการ ดูอาการ เอาแต่ไม่เป็นไรนั่นแหละ ใช่ไหมขอบคุณทาง โรงพยาบาลบางโพนะครับ คุณหมอดูแลทุกคนเลยครับ ไม่ผ่าตัดใช่ไหม ไม่มีผ่าตัดนะครับ เพราะว่า สมองไม่อะไรนะ ไม่บวม เรื่องจิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บไม่ได้โม้ขอบคุณครับ28ย้ายห้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
28ย้าย ห้องตอนนี้อยู่ ICU ขอบคุณครับผม ห้อง I love you นะ <laughs> ขอบคุณครับที่เป็นห่วงกันครับ ไม่เป็นไรแล้วครับ